พ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับเนาะ ครับผมครับวันนี้เบิกทรัพย์นาคีด้วยนะฮะวันนี้เราจะมาร่วมแสดงความดีใจกับน้องกิ่งนะครับ ที่ว่าผีสุสานนะครับผีสุสานเก่านะฮะมาเข้าฝันนะครับ ปรากฏว่า บอกไปบอกคุณแม่นะฮะคุณแม่ได้โชคได้ลาภนะ ถูกน่าจะ ซื้อเงินสดมอเตอร์ไซค์อะเอาง่ายๆนะไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะต้องถามน้องกิ่งเองนะครับเอาใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นโอ้วันนี้นั่งคล่อมรถรอเลยนะฮะ เอามาย้ำแนวทางตัวเลขกันว่าน้องกิ่งจะให้ตัวไหนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปพูดคุยสอบถามกับน้องกิ่งกันครับสำหรับ FC ที่รอนะครับ กดถูกใจ นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้รับข่าวสารแนวทางใหม่ๆ ของทางช่องนะครับแล้วก็ของน้องกิ่งนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับสวัสดีน้องกิ่งครับผมสวัสดีจ้าลูก เป็นยังไงเนาะดีใจไหมลูก
ดีใจค่ะ
ฮะ
ดีใจค่ะ
ดีใจ
โอ้ ฝันแม่นจนได้รถใหม่เลยเหรอ
แม่ซื้อให้เหรอลูก
แม่ซื้อให้ค่ะ
โอ้แม่ซื้อให้
อันนี้เงินสดหรือเงินผ่อนเอ่ย
เงินสดค่ะ
เงินสดเลยโอ้
ราคาเท่าไหร่คันนี้
ราคา
ราคาเท่าไหร่นะลูก
64,700 บาท
64,700โอ้
470
คักคักคัก
แต่ว่าอันบ่คันได้ทะเบียนรถเลยเนาะบ่คันได้ป้ายเนาะ ยังไม่ได้ป้ายแต่ว่าได้อะไรนะเลขกุญแจ เลขกุญแจตัวไหนวันนี้
อืม ดูไหมนะคะ
มาดูท้ายมันถ้าจำไม่ผิดนะเนี่ย
ท้าย622ค่ะ
622โอ้พี่น้อง ต่องวดเลยเนาะ622สิมาเบิ่นบ่จักแต่ว่าน้องกิ่งฝันไปน้องวดนี้
ยังไม่ฝันค่ะ
ยังไม่ฝัน งวดที่แล้วฝันว่าไงนะ
งวดที่แล้ว
ที่ถูกเยอะๆเนี่ย
อืม
ผีพาไปสุสาน
ค่ะ
บ้านหลังนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ได้ไปเจอ
ก็เลย
โลงศพ สี่โลง
สี่ศพค่ะ
แต่มันไม่ได้ออกโลงศพ มันมาออกทะเบียนบ้านหลังนี้
มันมาออกทะเบียนบ้าน
ทะเบียนบ้าน 26/40 ได้กลับหัวเป็น29เนาะ
ค่ะ
งวดที่แล้วก็เลยเข้าเนาะค่ะ
งวดแรกคือ352
ค่ะ
กี่งวดแล้วลูก2งวดละ
สองวันแล้วค่ะ
สองงวดแล้ว
2 งวดติดแล้วนะครับ
งวดแรกไม่ได้บอกใคร ป้าดได้ซื้อรถใหม่พี่น้องซื้อเงินสดนะคะ
เอา
คันนี้
นี่ดูนะครับผม
ค่ะ
โอ้เอา
แต่ว่าทะเบียนยังไม่ได้เดี๋ยวรอ FC รอทะเบียนเนาะ
ครับ
มีแต่เลขกุญแจ 622เหรอ
ค่ะ
622แล้วเลขกุญแจ
ค่ะ
ว่าก็เลขเบิ้ลเนาะ
อืม
เป็นเลขเบิ้ลได้พี่น้องบาทนี้ อันนี้คือเลขกุญแจ แต่ว่าทะเบียนรถ FC ต้องรอไว้ก่อน เพราะว่าน้องกิ่งนี่จะฝันแม่น บางครั้งก็เห็นผีว่าซั่นอีหลีบ่
ค่ะ
ไปเจอเรื่อย
เจอไปเรื่อยค่ะ ฝันไปเรื่อย
คือบางครั้งก็เห็นผี บางครั้งก็ฝัน
ค่ะ
แต่จะฝันนี่คือแม่น แต่ว่าบ่ทันฝันต่องวดแม่นบ่คะ
ค่ะ
แต่ว่ามีใครนะฝันโอปอฝันเหรอ
ค่ะ โอปอฝันค่ะ
โอ้เพิ่นฝันว่าจั่งใด
ฝันว่าขับรถหกล้อไปค่ะ
เออ
แล้วทีนี้มันตกเขาค่ะ
โอ้โหพูดแรงๆหน่อยนะลูก ขับรถอะไรนะ
ขับรถหกล้อค่ะ
เออ แล้วไปทำอะไร
น่าจะไปเอาของมั้งค่ะ
เออ
แล้วมันทีนี้มันตกเขาค่ะ
หกล้อที่อยู่บ้านเนี่ยนะ
ค่ะ
เลยตกเขา
ค่ะ
โอ้แล้วคนเป็นไงบ้าง
คนไม่รู้ใครค่ะ คอขาด
ข้อขาดไม่จะไม่รู้ว่าใครผู้หญิงผู้ชาย
เป็นผู้ชาย ผู้ชาย
ไม่ฝันน่ะ แต่ว่าตัวเองไม่ได้ฝันหรอก
ค่ะ
แต่ว่าทะเบียนรถกับ44071 440ดอกขั้นหกล้อขั้นของเบิกทรัพย์หันก็ได้ แต่ว่าที่ฝันเป็นตัวเลขนี่ยั
ค่ะ
งไม่ฝันเนาะค่ะ มีแต่เลขกุญแจเด้อ FC วันนี้622นะคะ เพิ่งไปเอามาวันนี้
ค่ะ
เพิ่งไปเอามาพี่น้องค่ะ
ยังไม่ได้ป้ายเลย
ยัง FC รอป้ายเด้อค่ะบัดนี้ว่าป้ายจะเป็นตัวใด ชอบก็กดไลค์กดแชร์ไว้เนาะค่ะ แต่ว่าปกติจะฝันช่วงไหนใกล้เลขออกหรือว่ายังไง
น่าจะใกล้ๆเลขออกนี่แหละค่ะ จะฝัน
จะชอบฝันใกล้ๆเลขออก
ค่ะ
แต่รอบนี้ยังไม่ฝันเด้อ FC พิมพ์รอไว้เนาะค่ะ มีแต่คนใกล้ชิดฝันว่าขี่รถหกล้อไปเนาะค่ะ ตกเหวเลยบ่
ค่ะ
ถือจั่งได้ซื้อมอเตอร์ไซค์อยากลุ้นทะเบียนรถเนาะค่ะเนาะป้าซื้อเงินสดเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือบ่ได้ผ่อนเนาะบางคนสิว่าโอ้ยผ่อนจังไดก็ผ่อนได้ก็อันนี้น้องซื้อเงินสดเนาะค่ะ คุณแม่ซื้อให้
แม่คุณแม่น้องซื้อให้
แม่น้องซื้อให้เนาะค่ะเพราะน้องอยากได้เนาะเลขกุญแจ 622มาติดตามต่อว่าน้องกิ่งสิได้ตัวใดงวดสิมานี่ให้น้องฝันแคนๆเนาะงวดที่แล้วก็เข้าบ่เยอะเด้ของน้องสิเป็น440ใช่ไหมกิ่ง
ค่ะ
แล้วก็40เนาะ
ค่ะ
แล้วก็26กับ 29แค่นี้เองรอน้องกิ่งฝันคักๆก่อนนะอัน
ค่ะ
ก็เป็นเอาเลขกุญแจไปก่อนเนาะน้องกิ่งเนาะ
นี้ เลขกุญแจมอไซค์เดี๋ยวแป๊บนึงต่องวดไปก่อนแต่ว่าชอบไหมเลขกุญแจนะชอบไหม
ครับกุญแจมอไซค์ไปก่อน
ชอบอยู่ค่ะมันเป็นเลขเบิ้ล
เลขเบิ้ลใช่ไหมลูก
ค่ะ
ชอบอยู่ ตัวไหนนะย้ำให้ FC หน่อยลูก
622ค่ะ
622 โอ้เลขสวยอยู่นะ 622 นะครับ
22เป็น21ได้เด้มันสอง
ก็งวดนี้เป็นงวดที่ 3 แล้วใช่ไหมลูก
ค่ะ
เข้ามาแล้ว 2 งวดเนาะครับก็เป็นแนวทางนะครับ FC ครับเป็นแนวทางนะฮะเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเป็นแนวทางสำหรับน้องนะครับเนาะมาแบ่งปันนะครับ
ยกให้ดูหน่อยที
น้องกิ่ง
ค่ะ
ถูกจนได้ซื้อรถมอเตอร์ไซค์ละไปเนาะ
อันนี้ต่องวดเนาะ
คุณแม่ซื้อให้บอกคุณแม่ถูก
ค่ะ
คุณแม่ก็เลยซื้อให้น้องกิ่งนะครับเพราะน้องกิ่งซื้อไม่เป็น 622 นะครับ FC แคปหน้าจอไว้นะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ผมใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับ
FC ทาหลายเนาะค่ะเนาะ
ใช่ แล้วก็แฟนฝันว่าขับรถหกล้อ แล้วนี้ไปตกเขาคอขาด
ค่ะ
ไม่รู้ว่าใครคอขาด
ค่ะ
ใช่ไหมเอาทะเบียนรถก็ 710444 นะครับ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับขอบคุณน้องกิ่งนะครับสำหรับแนวทางนะครับผมโอ้ดีใจกับน้องกิ่งด้วยครับผม